สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกสามแปดนะครับวันนี้จะมาสุ่มอัศวิน part สองนะครับคิดว่าน่าจะได้นะ part สองนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีตั๋วดำแค่สองร้อยใบนะครับผลสเต็ปเราก็ได้แค่สองร้อยใบแม่งถ้าเกิดใครดูในไลฟ์ก็คือจะบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับแต่ก็นั่นแหละมาเรามาสุ่ม part สองกันนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร member นะครับเริ่มต้นยี่สิบบาทเพื่อลุ้นรับพาสซิลิวนะครับมูลค่าเอ่อแปดร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม
คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน twenty-four Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ twenty-four Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
โอเคมาเดี๋ยว เรามาอัปเดตตั๋วดำกันก่อนว่าเรามีกี่ใบนะครับตอนนี้ตั๋วดำนะครับเรามีอยู่สองร้อยใบนะบอกเลยว่าโคตรเกลือนะ โคตรเกลือยังไงคือเริ่มต้นเนี่ยจะบอกว่า story ว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามีตั๋วดำแค่สิบหกใบนะครับแต่ว่าเรากดแพ็คอื่นแพ็คนู้นแพ็คนี้ที่มันการันตีตั๋วดำเนี่ย หนึ่งพันร้อยบาทกับสามร้อยสิบ สามร้อยสิบเก้าบาทเนี่ยเราได้แค่ รวมๆเนี่ยเอ่อประมาณเก้าสิบใบ พอ มากดสเต็ปแม่งได้ <laughs> ได้คนน้อย สเต็ปก็ได้ประมาณเจ็ดสิบใบแบบโอ้โห บอกเลยว่าสเต็ปเจ็ดสิบใบนี่คือเหมาหมดนะเหมาหมดนะเออ ไม่ได้เรื่องว่ะ มาเดี๋ยวเรามา กดเลยมาเลยว่าตึงๆพี่ทูก็ จัดไปแล้วนะเห็นอยู่แบบๆเมื่อกี้ ดูแป๊บ นี่พี่ทูจัดไปแล้วนะสี่ดาว เรียบร้อย มาเดี๋ยวตาเราบ้าง ดูซิว่าพี่ทูเขา part สองหรือเปล่า ปึ๊บเราก็ไปที่สิบใบแรกไงเราแบบดวงโคตรดีโคตรอันตราย เราดวงโคตรดีโคตรอันตราย อันตรายตั้งแต่ตัวดำสเต็ปได้เวนอ้าวเวนกูเคน เออคือตัวดำสเต็ปอะเกลือได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบขอแบบตรงเนี้ยไม่เกลือได้ไหมแบบสิบใบมายี่สิบใบมาอะไรเงี้ยเออคงหินลูกกงลูกแก้วอะไรเงี้ยเราต้องการลูกแก้วเยอะๆนะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเราต้องการลูกแก้วเยอะๆลูกแก้วแบบเยอะๆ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 เลยหินช่างแม่ง <laughs> หินช่างแม่งเราต้องการลูกแก้วเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยเออ ถ้าเกิดไม่ได้ part สองในคลิปนี้ก็อาจจะเป็น part หนึ่งนะก็ รอดูนะฮะรอดูนะ โอ้ยยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ลูกกงลูกแก้วไม่มานะจังหวะเนี้ย ลูกกงลูกแก้วไม่มานะจังหวะเนี้ย อือหือสามสิบใบยังนิ่งอยู่ อย่าให้มีครั้งที่สี่นะอย่าให้มีครั้งที่สี่นะ อ่ะเรากดให้ดูบ้างดูบ้าง แอนิเมชันแอนิเมชันนะ เออ แอนิเมชันแอนิเมชันไง มันก็ต้อง ไม่มีอันไหนดีนะ ไอ้แค่มันก็ไม่ต่างกันหรือเปล่าวะ <laughs> ดูแบบ ไม่ต่างเท่าไหร่ กูจะรู้อะ น้องชายเท่าไหร่วะ อันนี้ หกสิบใบอุ้ยลูกแก้วมา โอ้โหลูกแก้วมา กูจะร้องไห้ลูกแก้วมาครั้งแรก ลูกแก้วมาครั้งแรก อันนี้เรื่องจบไปหรือเปล่า อ่าเรามีลูกแก้วหนึ่งแล้วเรามีลูกแก้วหนึ่งแล้วอันนี้เราชัวร์แล้วเราขาดแค่ลูกแก้วอีกหนึ่งจากการสุ่ม ลูกแก้วอีกหนึ่งลูกแก้วหนึ่งแล้วกูจบ ลูกแก้วอีกหนึ่งแล้วจบน้องน้อง ลูกแก้วอีกหนึ่งแล้วจบ จบแบบจบอะจบแบบ happy ending อะ happy ending ดิ้งดิ้งอะ ดิ้งดิ้งแบบสามดิ้งเลย happy ending ดิ้งอะ ดิ้งดิ้งดิ้งเลย โอ้โห มายี่สิบใบสามสิบใบ เก้าสิบดิเมื่อกี้เก้าสิบป่ะ ลืมนับเลย ซึบ ม่วงอลามชามเก้าสิบใบนะ ใบที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย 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 ยังนิ่งอยู่ หนึ่งร้อยสิบ ไอ้เชี่ยมัน มันก็ได้อยู่แหละ ลูกแก้วมาครั้งแรกอะ แต่แบบมันก็มาระหว่างทางก็ได้ไหมแบบรู้จักกันว่าแบบก่อนการันตีไหมเนี่ยไอ้เชี่ยกูกูกูจะการันตีทุกรอบไม่ได้นะน้องนะ อ่ะฮือ แม่งเอากูสุดไงเนี่ยต่อไปเดี๋ยวแม่งหินมาชัวร์เชื่อปะ หินมาชัวร์ ก็จะบอกว่าการกดไลค์นะครับก็คือกำลังใจนะสำหรับ สเต็ปหมาหมาแล้วก็ดวงหมาหมานะครับก็ใครยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เราก็จะได้มาดูสเต็ปคนแบบคนกด part สอง part สองกันเรื่อยๆไงเออ เฮ้ย ร้อยยี่สิบใบไม่มีหินไอ้เวน แปลกๆอะแปลกๆละ แปลกๆละอันเนี้ยแปลกๆละ แปลกๆละ โอ้โห ปีศาจจำนวนภาคโผล่มาอัสลมโซลมโซลมโผล่มาสมาคมยีโร่เบาะแสไม่พอ อัศวินจะพกลูกแก้วมาหรือเปล่าโอเคพกหินแต่ก็อยากพกลูกแก้วมาบ้างได้ไหมพกแบบลูกลูกแก้วมาสักอันได้ไหมจบๆไปเลยน้อง น้องชายน้องชาย ไปข้ามไป โอ้โห เกลือไป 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 เกลือไปน้องใจเย็นให้มันได้บ้างระหว่างทางให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะน้อง <laughs> ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะน้อง เอ้ยจบจบได้แล้วลูกกงลูกแก้วอ่ะมันเรทกี่เปอร์เซ็นต์ตั้งสองเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หรอ เนี่ยสองเปอร์เซ็นต์ item สองเปอร์เซ็นต์น่ะมันมัน มันก็ไม่ได้น้อยนะสองเปอร์เซ็นต์น่ะ คือคือมันไม่ฮิตสองเปอร์เซ็นต์เลยงั้น เลยงั้นเลยงี้ โอ้โห อ่าพี่ฉุนพี่ฉุน โอ้ยร้อยแปดสิบใบแล้ว โอ้แล้วก็สิบใบ เค็ม แล้วก็ไม่ดีด้วยตอนเนี้ยเค็มแล้วก็ไม่ดีด้วยใครบอกเค็มแล้วดีไม่จริงเค็มแล้วเค็มแล้วเนี้ยไม่ดี ใครบอกเค็มแล้วดีนะ ช่วยมาดีให้ดูหน่อย โอ้ยอัศวินตัวที่สามพกลูกแก้วมาหรือเปล่าเนี่ย มัน ไอ้เหี้ยมันพกหินมา พกมาทำไมวะ ไม่กี่ใบเนี่ย <laughs> ไม่กี่อันเนี่ย เอ้ย เรามีเท่าไหร่นะเรามีเจ็ดแล้วปะแล้วขาดแค่ลูกแก้วอันหนึ่ง เดี๋ยวนะขอขอดูนะ เราสองร้อยใบใช่ไหม โหมันก็จบเยอะอยู่ดีอะประเด็นอะ อ่ะ อีกสิบใบอีกอีกสิบใบ สองร้อยสิบใบ จบจบไป สองร้อยสิบใบให้มันจบเถอะขอร้องละ อันนี้ก็ตัวคุณเซ สองร้อยสิบแล้วนะ สองร้อยสามสิบแล้วนะ คือมันไม่มีตัวดำแถมธงแถมให้ได้ไง โอ้โหมึงเอาการตีทุกดอกเลยงั้น เลยงั้นเลยงี้ โอ้ ไอ้เหี้ยฮีโร่ เอส อาร์ มึงมาบ่อยกว่าหินกูอีกลูกลูกแก้วกูอีกประเด็นอะ โอ้โห ไง กูลั่นอะไรไงเอ้ยมันจบจบไปเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยมันก็เกลืออยู่นะ สองร้อยห้าสิบใบ นี่ขนาดมีหินสองอัน <laughs> โอ้โหไป อัศวินพาสองของเรา ไอ้เหี้ยโคตรเกลือไอเวน ไอเวนแบบไอเวนอะมาปลดพลังเจ็ดพันหก เจ็ดพันหก เจ็ดพันหก แล้วก็เจ็ดพันหก มาแล้วก็ปลุกตื่น part หนึ่ง ปรับอัศวิน อัศวินจักรกล ยู อาร์ ของเรา นี่นี่โอ้ ระดับนี้ภัยพิบัติระดับหมอลำนะอัศวินบอกเลยไปแล้วเราไปต่อไง ปลุกตื่นไงจริงๆอ่ะจะบอกว่าคนไม่ต้องทำปลุกตื่นสองก็ได้นะปลุกตื่นแรกก็แรงแล้วนะครับปลุกตื่นสองมันแค่เพิ่มความแรงนิดๆหน่อยๆนะ แต่เราอยากสุดไง เราก็ต้องแบบเสียตังค์ <laughs> สุด โอเคก็อัศวินเรา part สองเรียบร้อยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็ด้วยนะเพื่อเป็นให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ